วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องมาสร้างบ้านกับป๊อกแป๊กไหมครับ คุณพ่อซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ ใส่กล่องมาใบใหญ่เบอเริ่มเทิ่มเลย ป๊อกแป๊กวิ่งเข้ามาสำรวจกล่อง ป๊อกแป๊กขอเอากล่องไปเล่นได้ไหมครับคุณพ่อ ได้สิลูก คุณพ่อตอบ ป๊อกแป๊กเดินวนรอบๆกล่อง พลิกกล่องไปทางด้านซ้าย แล้วก็ย้ายไปพลิกกล่องด้านขวา ป๊อกแป๊กค่อยๆตะแคงกล่องนอนลงกับพื้น แล้วคลานเข้าไปนั่งข้างในกล่อง ป๊อกแป๊กเล่นอะไรอยู่เหรอลูก คุณพ่อถาม ป๊อกแป๊กทำท่าคิด ป๊อกแป๊กอยากจะสร้างกล่องให้เป็นบ้านนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันสร้างบ้านดีไหมลูก คุณพ่อพูดแล้วก็หันไปยิ้มกับป๊อกแป๊ก และคุณแม่ ดีครับคุณพ่อคุณแม่ ป๊อกแป๊กกระโดดดีใจ คุณพ่อก็คว่ำกล่องลง กล่องเป็นตัวบ้านแล้วเราจะเข้าไปในบ้านอย่างไรดีนะป๊อกแป๊ก คุณแม่ถาม อ่ะอ่ะคิดออกแล้วบ้านต้องมีประตู ป๊อกแป๊กเลยวาดรูป อ่ะไม่ใช่ บ้านต้องมีหน้าต่างก่อนเพื่อจะได้ เห็นวิวทิวทัศน์ ป๊อกแป๊กก็วาดรูปลงบนกล่องด้านหน้าให้เป็นหน้าต่าง คุณพ่อก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดตัดตามรอยที่ป๊อกแป๊กวาดไว้ เย้เย้บ้านของป๊อกแป๊กมีประตูแล้ว ป๊อกแป๊กก็เปิดประตูเข้าไปสำรวจด้านในกล่อง ป๊อกแป๊กมุดผ่านประตูออกมาหาพ่อกับแม่ บ้านต้องมีอะไรอีกนะป๊อกแป๊ก คุณพ่อก็ถาม อ่ะ คิดออกแล้วบ้านต้องมี ป๊อกแป๊กก็วาดรูปบนกล่องด้านขวาอีก ป๊อกแป๊กย้ายมาวาดรูปบนกล่องด้านซ้าย คุณพ่อก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดตามตามกรีดตัดตามรอยที่ป๊อกแป๊กวาดไว้ทั้งสองด้าน เย้เย้บ้านของป๊อกแป๊กมีหน้าต่างแล้ว ป๊อกแป๊กก็โผล่หน้าออกมาทักทาย กับคุณพ่อกับคุณแม่
ขอดูหน่อย
ทางหน้าต่าง เอ๊ะบ้านต้องมีอะไรอีกนะป๊อกแป๊ก คุณแม่ถาม นี่บ้านป๊อกแป๊กมีหน้าต่างแล้วนะ
หลังคา
อ่าคิดออกแล้วบ้านต้องมี ป๊อกแป๊กก็ยกฝากล่อง
หลังคา
ด้านบนทางซ้ายและทางขวาขึ้นมา อ้าวไม่ชนกัน เป็นหลังคาเหมือนที่ป๊อกแป๊กคิดไว้เลย เดี๋ยวป๊อกแป๊กจะทำยังไงดี เดี๋ยวไปดูกัน คุณพ่อจึงติดฝากล่องที่พับอยู่ด้านในอีกสองด้านมาต่อให้ยาวขึ้น เย่ๆชนกันเป็นหลังคาแล้วครับ คุณแม่ก็ติดเทปกาวบนฝากล่อง ที่ป๊อกแป๊กจับมาชนกันเป็นหลังคาหน้าจั่วอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชัยโย บ้านของป๊อกแป๊กมีหลังคาแล้ว ป๊อกแป๊กวิ่งวนรอบบ้านกล่องกระดาษ แล้วบ้านต้องมีอะไรอีกไหมครับป๊อกแป๊ก คุณพ่อถาม อ่าคิดออกแล้ว บ้านต้องมี ป๊อกแป๊กวาดและระบายสีรูปคุณพ่อ คุณแม่ และป๊อกแป๊ก ตรงพื้นที่เหนือประตูบ้าน เย่เย่บ้านของป๊อกแป๊ก สวยที่สุดเลย ป๊อกแป๊กยิ้มภูมิใจมากค่ะ นี่ค่ะ น่ารักว่ะ เดี๋ยววันหยุดเรามาทำบ้านกระดาษกันนะโกเทียมน้องฟัน ป๊อกแป๊กเอาของเล่น หนังสือนิทานผ้าห่ม แล้วก็หมอนเข้าไปไว้ในบ้านด้วย ป๊อกแป๊กนั่งเล่น นอนเล่นอยู่ในบ้านกล่องกระดาษ แล้วก็ผล็อยหลับไปอย่างมีความสุข เย่จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม